สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกกับเราในวันนี้นะคะ คือวันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังเรื่องหนึ่งที่แบบพอดูจบแล้วภาพมันยังติดตาอยู่เลย Midsommar ค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้เลยนะครับ เป็นเรื่องที่คุยกันได้ยาวเลย
ใช่ค่ะ คือมันแปลกมาก หนังสยองขวัญอะไรจะมาเกิดตอนกลางวันแสกๆ แดดจ้าตลอดเวลา
ใช่ ภาพสวยมาก เหมือนเราไปเที่ยวเทศกาลดนตรีอะไรแบบนั้นเลย
แต่ข้างในนี่คืออื้อหือบีบคั้นหัวใจสุดๆ จนเขานิยามกันว่าเป็น folk horror เลยนะคะ
ครับ สยองขวัญพื้นบ้านที่ซ่อนความโหดร้ายไว้ใต้ความสวยงามนั่นเอง ซึ่งไอความ contrast นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะมาคลี่ดูกันวันนี้
อืม
เราจะมาแกะรอยกันว่าอะไรที่ผลักดันให้คนคนหนึ่งที่เจอกับโศกนาฏกรรมแสนสาหัส ถึงไปจบลงด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมสุข ท่ามกลางกองเพลิงได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องลัทธิประหลาด แต่มันคือการเดินทางทางจิตใจที่แบบดำดิ่งและซับซ้อนมากครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ทุ่งดอกไม้สวยๆ ในสวีเดนเลยนะ
ไม่ใช่เลยครับ
แต่มันเริ่มในห้องที่มืดๆ หนาวๆ ในอเมริกา ซึ่งเป็นจุดที่สร้างบาดแผลขนาดใหญ่ให้กับดานี่ตัวละครหลักของเรา
ถูกต้องครับ และแผลนั้นแหละที่เป็นกุญแจสำคัญ งั้นวันนี้เรามาค่อยๆ แกะรอยกันไปดีกว่าครับ เริ่มจากบาดแผลแรกที่ทำให้ดานนี่เปราะบางสุดๆ
ค่ะ
จากนั้นก็เดินทางไปกับเธอสู่โลกที่เหมือนฝันของฮอก้า แล้วลองหาคำตอบกันว่า จุดไหนกันแน่ที่การตามหาครอบครัวกลายเป็นการยอมจำนนให้กับลัทธิ และทั้งหมดนี้มันนำไปสู่รอยยิ้มสุดท้ายที่น่าขนลุกนั้นได้อย่างไร
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแตกสลายแรกของดานี่กันเลย คือหนังเปิดเรื่องมาได้โหดร้ายมากจริงๆ
มากครับ
ดานี่ได้รับอีเมลที่ดูน่ากังวลจากน้องสาวที่มีอาการไบโพลาร์ แล้วเธอก็พยายามโทรหาแฟน โทรหาเพื่อน แต่ก็เหมือนไม่มีใครช่วยได้ สุดท้ายก็คือ พบว่าน้องสาวฆ่าตัวตายพร้อมกับรมควันพ่อแม่ในบ้านด้วย
อืม คือสูญเสียทั้งครอบครัวในคืนเดียว
ใช่ค่ะ มันเป็นความรู้สึกผิด และความเจ็บปวดที่มันฝังลึกมาก จนทำให้เธอกลายเป็นคนที่เปราะบางทางอารมณ์อย่างรุนแรงเลย
อ๋อ คือถ้าเราดูดีๆ นะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นพิษ หรือที่เรียกว่า toxic relationship มานานแล้ว บทวิเคราะห์หลายชิ้นชี้ตรงกันเลยว่า คริสตินอยากจะเลิกมาเป็นปีแล้ว แต่ไม่กล้าพอ
แล้วเขาใช้วิธีอะไรคะ
เขาใช้วิธีที่เรียกว่า gaslighting ครับ คือการปั่นหัวให้แดนนี่รู้สึกว่าตัวเองคิดมากไปเอง กังวลเกินเหตุ เพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบทางอารมณ์
อ๋อ คือทำให้เรารู้สึกว่าเราผิดปกติเอง
ใช่ครับ พอเกิดเรื่องน่าเศร้านี้ขึ้นมาปุ๊บ เขาก็เลยติดแงกเลย เลิกไม่ได้เพราะความสงสาร กลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกเขาทั้งคู่ไว้ด้วยความรู้สึกผิด ไม่ใช่ความรักอีกต่อไป
มันคือความเฉยชาทางอารมณ์ที่เจ็บปวดมากเลยนะ ฉากที่จำได้แม่นเลยไม่ใช่ฉากสยองสยองเลยนะคะ แต่เป็นฉากวันเกิดเล็กๆ ที่แดนนี่ตั้งใจซื้อของขวัญให้คริสเตียน
แต่เขาลืม
มันทำให้เห็นเลยว่าความสยองขวัญในเรื่องนี้มันหยั่งรากลึกมาจากความสัมพันธ์ในโลกจริง ๆ ของเรานี่เอง
ใช่เลยครับ และความเจ๋งของหนังคือ เขาไม่ได้แค่บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันกำลังจะพัง แต่เขาโชว์ให้เราเห็นเลยครับ ตั้งแต่ฉากแรก ๆ เลยด้วยซ้ำ
ยังไงคะ
ก่อนที่ดานี่จะได้รับโทรศัพท์มรณะนั่นอีกนะ หนังได้เล่าเรื่องทั้งหมดไว้บนพรมผนังหรือ tapestry ในห้องนอนของดานี่แล้ว
อ๋อ ที่เป็นภาพวาดบนผนัง
ใช่ครับ ถ้าเราหยุดดูดีๆนะ มันคือภาพเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบเลย ทั้งโศกนาฏกรรม การเดินทาง พิธีกรรม ไปจนถึงฉากสุดท้าย แล้วยังมีภาพวาดลูเซีย ที่เป็นรูปเด็กผู้หญิงสวมมงกุฎดอกไม้กำลังจูบจมูกหมี
อือหือ
ซึ่งก็คือภาพพยากรณ์ฉากจบของดานี่กับคริสเตียนแบบเป๊ะๆเลยครับ
โห หมายความว่าถ้าไปดูรอบที่สองนี้จะให้ความรู้สึกที่ต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลยสิคะ
แน่นอนครับ
รอบแรกเราจะสับสนไปพร้อมกับดานี่ แต่รอบสองเราจะเหมือนกับรู้เห็นเป็นใจไปกับผู้กำกับเลย มันคงเป็นความรู้สึกที่น่าอึดอัดไปอีกแบบ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการบอกว่าตัวละครทั้งหมดกำลังเดินเข้าสู่โชคชะตาที่ถูกขีดเขียนไว้แล้ว แล้วพวกเขาก็ตาบอดเกินกว่าจะมองเห็นมัน
หลังจากนั้นไม่นาน คริสเตียนกับกลุ่มเพื่อนนักศึกษามนุษยวิทยา ก็ถูกชวนโดยเพลเล เพื่อนชาวสวีเดน ให้ไปร่วมเทศกาลกลางฤดูร้อนที่ชุมชนฮอกา บ้านเกิดของเขา
ครับ เทศกาลพิเศษ เก้าสิบ ปีมีครั้งเดียว
ใช่ ตอนแรกคริสเตียนกะจะหนีไปกับเพื่อนๆ แล้วค่อยมาบอกเลิกดานี่ทีหลัง แต่สุดท้ายก็ความแตกเลยต้องจำใจชวนดานี่ไปด้วยแบบเสียไม่ได้ เพื่อรักษาภาพลักษณ์ตัวเอง
ซึ่งการเดินทางไปฮอกาเนี่ยแหละครับ คือการก้าวออกจากโลกแห่งความเป็นจริงอย่างสมบูรณ์เลย บรรยากาศที่นั่นมันแปลกประหลาดไปหมด
แสงอาทิตย์ที่ไม่เคยตกดิน
ใช่ครับ มันทำให้ทุกคนเริ่มเสียการรับรู้เรื่องเวลาไปหมดเลย แล้วยังถูกต้อนรับด้วยเห็ดเมาอีก ซึ่งมันไปกระตุ้นภาพหลอนในใจของดานี่ให้รุนแรงขึ้น
อ๋อ ที่เธอเริ่มเห็นหน้าครอบครัวตามต้นไม้ใบหญ้า อันนิด จนกระทั่งพวกเขาได้เจอกับปรัชญาความเชื่อของที่นี่
ใช่ครับ ชาวฮาก้ามองชีวิตเป็นวัฏจักรสีฤดูเหมือนธรรมชาติเลยนะ
ค่ะ
ฤดูใบไม้ผลิคือวัยเรียนรู้ ฤดูร้อนคือวัยเดินทาง ฤดูใบไม้ร่วง วัยทำงาน และสุดท้ายคือฤดูหนาว เป็นวัยอาวุโสที่ถ่ายทอดปัญญา แล้วพออายุครบ เจ็ดสิบสอง ปี
ก็จะจบชีวิตลง
ครับ เพื่อหลีกทางให้วัฏจักรใหม่ได้เริ่มขึ้น ซึ่งเป็นที่มาของพิธีกรรมที่ช็อกคนดูที่สุดในเรื่อง
โหนต้องขอเบรกตรงนี้เลยค่ะ คือพอจะเข้าใจปรัชญาเรื่องวัฏจักรชีวิตนะคะ แต่ภาพที่หนังนำเสนอมันมันโหดร้ายและเย็นชามาก ฉากที่ผู้อาวุโสสองคนกระโดดหน้าผาที่เรียกว่า at the stupa
อืม
คนหนึ่งตายทันทีแต่อีกคนยังไม่ตาย แล้วคนในชุมชนก็มาทุบหัวซ้ำจนตาย ตอนนั้นสับสนมากเลยว่า เราควรรู้สึกยังไง นี่คือการเสียสละที่สูงส่ง หรือนี่คือธงแดงอันใหญ่ที่บอกว่าชุมชนนี้มันวิปลาสไปแล้ว
คำถามนั่นแหละครับ คือสิ่งที่หนังต้องการให้เราคิด มันคือการปะทะกันของโลกทัศน์อย่างรุนแรง
จริงด้วย
สำหรับคนนอกอย่างคู่รักชาวอังกฤษ มันก็เรื่องสยองขวัญที่ต้องรีบหนี แต่สำหรับคริสเตียนกับจอช มันกลับกลายเป็น
ข้อมูล
ใช่ครับ ข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับทำวิทยานิพนธ์ซึ่งมันสะท้อนความเย็นชามากๆเลยนะ แต่มองในมุมชาวฮอกา มันคือพิธีกรรมที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์ เป็นการเฉลิมฉลองการสิ้นสุดของชีวิตที่สมบูรณ์แล้ว
ที่พวกเขากรีดร้องออกมาพร้อมกันไม่ใช่เพราะความกลัว
ไม่ใช่เลย แต่เป็นการแบ่งปันความเจ็บปวดในวาระสุดท้ายของผู้ตายนั่นเองครับ
พอพูดถึงความเชื่อที่มันสุดโต่งขนาดนี้ มันก็ต้องมีที่มาที่ไปของมันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ทุกอย่างมีรากฐานมาจากคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาที่ชื่อว่า Ruby Ladder แต่ที่มาของมันน่าสะพรึงยิ่งกว่าตัวพิธีกรรมเสียอีก
ยังไงคะ
เพราะคัมภีร์นี้ถูกเขียนขึ้นโดยรูเบน เด็กที่เกิดจากการจงใจให้คนในสายเลือดเดียวกันมีเพศสัมพันธ์กัน หรือ inbreeding
โห
ซึ่งแนวคิดนี้มันน่าทึ่งมากนะ เพราะมันหยั่งรากลึกไปถึงความเชื่อโบราณที่มองว่า ความแตกต่างทางร่างกายหรือจิตใจ ไม่ใช่ความบกพร่อง แต่เป็นสัญลักษณ์ว่าคนคนนั้นถูกสัมผัสโดยพระเจ้า
อ๋อ
ในโลกทัศน์ของโฮลกาพวกเขาไม่ได้กำลังสร้างความพิการ แต่กำลังสร้างช่องทางที่บริสุทธิ์ในการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นการกลับตาลปัตรคุณค่าของโลกสมัยใหม่โดยสิ้นเชิงเลย
เป็นตรรกะที่น่าขนลุกจริง ๆ ค่ะ แล้วตรรกะที่บิดเบี้ยวนี้ก็ดูเหมือนจะถูกใช้เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมา เมื่อกลุ่มเพื่อนของดานี่เริ่มหายตัวไปทีละคน
ถูกต้องครับ แต่แทนที่เราจะมาไล่เลียงว่าใครตายยังไงอย่างละเอียดนะ ลองมองในภาพรวมดีกว่าครับ มองให้เห็นถึงรูปแบบของมัน
รูปแบบเหรอคะ
ใช่ครับ การตายของแต่ละคนไม่ใช่การฆ่าแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่มันคือการลงโทษสำหรับบาปที่พวกเขาได้กระทำต่อส่วนรวมในสายตาของโฮลกา อย่างมาร์คที่ไปปัสสาวะรดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี่คือบาปแห่งการไม่เคารพ
ค่ะ จอชที่พยายามขโมยความรู้จากคัมภีร์ นี่ก็คือบาปแห่งการลักขโมย
ใช่ครับ แล้วก็ไซมอนกับคอนนี่ที่พยายามหนี นี่คือบาปที่ร้ายแรงที่สุดคือการละทิ้งกลุ่ม ตัวละครเหล่านี้เป็นตัวแทนของลัทธิปัจเจกชนนิยมในโลกสมัยใหม่ และโฮกาก็ทำการชำระล้างพวกเขาออกไปอย่างเป็นระบบ
งั้นมันก็ไม่ใช่ความรุนแรงที่ไร้เหตุผล แต่เป็นเหมือนการกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เป็นพิษต่อระบบของพวกเขาสินะคะ แต่ท่ามกลางการกวาดล้างนี้ มีคนเดียวเลยที่ได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ก็คือดานี่
ใช่ครับ เพราะดานนี่ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคาม แต่ถูกมองว่าเป็นผู้ที่รอการเยียวยา เพเล่ คนที่ชวนทุกคนมาทำหน้าที่เหมือนผู้ชักนำเลย เขาคอยรับฟัง เข้าใจและให้ความเห็นอกเห็นใจในแบบที่คริสเตียนไม่เคยทำได้เลย
อืม
เขาค่อยๆ ดึงดานี่ออกจากโลกเก่า จนเธอก้าวเข้าสู่การแข่งขันเต้นรำรอบเสาเมโพ และก็ได้รับชัยชนะ กลายเป็นเมควีน
การเป็นเมควีนนี่ มันมีความหมายมากกว่าแค่การเป็นราชินีในงานเทศกาลใช่ไหมคะ
โอ้ มากกว่าเยอะเลยครับ มันคือขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการที่เรียกว่า Ego Death
การสลายตัวตนเก่า
ใช่ครับ เป็นการทิ้งตัวตนที่โดดเดี่ยวและเจ็บปวดของดานี่คนเดิมไป เพื่อเกิดใหม่ในฐานะส่วนหนึ่งของส่วนรวมอย่างสมบูรณ์ ฉากที่เธอเห็นภาพหลอนว่ามีหญ้างอกออกมาจากมือและเท้า นั่นแหละครับ คือสัญลักษณ์ของการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับชุมชนและธรรมชาติที่นั่น
และในขณะที่ดานี่กำลังจะเกิดใหม่ คริสเตียนก็กำลังเดินไปสู่จุดจบของตัวเอง เขาถูกวางยาแล้วก็ถูกล่อลวงให้ไปมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวในชุมชนเพื่อสืบพันธุ์ เป็นฉากที่ประหลาดมาก
และฉากนั้นแหละครับ คือจุดที่น่ากลัวที่สุด และในขณะเดียวกันก็น่าหลงใหลที่สุดของหนังเรื่องนี้ เมื่อดานี่ไปเห็นภาพนั้นเข้า เธอเสียใจจนกรีดร้องออกมา
ๆ ค่ะ
แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับมาไม่ใช่คำปลอบใจผิวเผินแบบที่คริสเตียนเคยให้ว่า เธอคิดมากไปหรือเปล่า แต่เธอได้ผู้หญิงทั้งกลุ่มวิ่งกรูกันเข้านารายล้อม แล้วกรีดร้องไปพร้อม ๆ กับเธอ
หายใจไปพร้อมๆกับเธอ
แบ่งปันความเจ็บปวดของเธอไปเป็นของตัวเอง นี่คือความเห็นอกเห็นใจเชิงหมู่คณะ หรือ communal empathy ที่สมบูรณ์แบบที่สุด
มันทำให้เราต้องย้อนกลับมาคิดเลยนะคะว่า ในโลกของเราเองเนี่ยความโศกเศร้ามักจะเป็นเรื่องส่วนตัวที่น่าอึดอัด เรามักจะถูกบอกให้เข้มแข็งนะ หรือเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ครับ
แต่ที่ฮอริกาพวกเขากำลังบอกเธอว่ารู้สึกออกมาให้หมด เราจะรู้สึกไปพร้อมกับเธอ มันเป็นทั้งสิ่งที่สวยงามและน่าขนลุกในเวลาเดียวกันเลยค่ะ
ถูกต้องครับ สำหรับคนนอกอย่างเรา มันคือการล้างสมอง แต่สำหรับคนที่แตกสลายอย่างดานี่ มันคือการเยียวยาที่เธอโหยหามาทั้งชีวิต ฮอเรกาได้มอบสิ่งที่ความสัมพันธ์ในโลกสมัยใหม่ของเธอล้มเหลวที่จะมอบให้โดยสิ้นเชิง และนั่นคือข้อตกลงอันน่าสะพรึงกลัวที่เธอยอมรับ
และมันก็นำไปสู่การตัดสินใจครั้งสุดท้ายของเธอในพิธีกรรมบูชายัญเก้าชีวิต ที่ต้องเผาวิหารเพื่อชำระล้างความชั่วร้าย
ครับ
ในฐานะเมควีน เธอต้องเลือกระหว่างคริสเตียนกับคนในชุมชนคนหนึ่ง และเธอก็เลือกคริสเตียน
ใช่ เขาถูกทำให้อัมพาต เย็บเข้าไปในซากหนังหมี แล้วถูกนำเข้าวิหารเพื่อเผาทั้งเป็น และฉากสุดท้ายที่กลายเป็นภาพจำก็คือ
ภาพที่ดานี่ในชุดเมควีนเต็มยศ ยืนมองวิหารที่กำลังลุกเป็นไฟ
ใช่ ท่ามกลางเสียงกรีดร้องโหยหวนของคนในชุมชนที่กำลังเลียนแบบความเจ็บปวดของผู้ที่ถูกเผา ตอนแรกเธอน้ำตาไหลออกมา แต่แล้วใบหน้าของเธอก็ค่อยๆ ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่เปี่ยมสุข
อือหือ
มันคือ Happy Ending สำหรับเธอ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันเป็น Horror Ending สำหรับเราครับ
พอฟังแบบนี้แล้ว Midsommar มันเป็นมากกว่าหนังสยองขวัญฆ่าคนในลัทธิจริง ๆ นะคะ มันเหมือนกันวิพากษ์ว่าบางทีความน่ากลัวที่แท้จริงในสังคมสมัยใหม่ อาจจะไม่ใช่ปีศาจหรือฆาตกร แต่คือความโดดเดี่ยว ที่เราปล่อยให้คนรอบข้างต้องเผชิญกับความเจ็บปวดเพียงลำพัง
ถูกเพ่งเลยครับ ชุมชนโฮกาอาจจะโหดร้ายป่าเถื่อน แต่พวกเขามอบการปลดปล่อยทางอารมณ์ที่สมบูรณ์แบบให้กับดานี่ เป็นการทำลายล้างที่สวยงาม ที่ซึ่งตรรกะแบบคนเมืองพ่ายแพ้ให้กับพลังของพิธีกรรม และความเป็นส่วนรวมอย่างราบคาบ
เป็นบทสรุปที่ทำให้ต้องกลับไปคิดเยอะเลยค่ะ
ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อนะครับว่า บางทีความน่ากลัวที่แท้จริงของหนังเรื่องนี้ อาจไม่ใช่พิธีกรรมสุดโต่งเหล่านั้น แต่เป็นคำถามที่หนังโยนใส่หน้าเราว่า หากระบบที่โหดร้ายและวิปลาสสามารถมอบความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่ง และเยียวยาบาดแผลที่ลึกที่สุดในใจเราได้ เราจะพบว่าตัวเองกำลังยิ้มออกมา ในขณะที่โลกใบเก่าของเรากำลังมอดไหม้ไปต่อหน้าต่อตาหรือไม่
และเส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างการเยียวยา กับการถูกทำลายในรูปแบบใหม่นั้น มันอยู่ตรงไหนกันแน่